พอแล้วพอแล้ว เอางานเข้าละบาด แล้วแล้ว กันฟรีไหม ใช่กันฟรีไหม กันฟรีบ่มีบ่หัวหน้า โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ขึ้นแล้ว เอาดันถอยยังน้อยครับเพราะจะมีจังหวะดึงไหม ถอยไหมถอยไหม พอแล้วพอแล้ว เอางานเข้าละบาด แล้วแล้ว อ่ะเดี๋ยวห้องรอมันก่อน <laughs> โอ้ยสิมาซอยเขาจังได้ สรุปแล้วไผสิได้ซอยไผนี่ ฮะ ไผสิได้ซอยไผ เวลารถมันแรงหลายมันบ่จักเบรก โอ้ย โยกโยกโยก โยกโยก โยกเอา เฮ้ย อย่าฝ้าวเฮ็ดคันไหนมันสิล้มอีก โก้โก้ไม่ต้องเฮ็ดเด้ มันสิล้มลงอีกเด้ล้อหลังมันขึ้นแล้วนี่ เลี้ยลงไปนี่ก็เมตรมันสี่ล้อเพิ่งสองล้อได้ได้บาทมันขึ้นมาแล้วนี่ตัวนี้ เอาคันไงนี่ขึ้นก้อนนี่
ไอ้ไพ่มา
บ่เอา ยังไงวะให้ลุงแปงดันมาอีกบ่
แต่ว่าหาได้ขึ้นไปดันทั้งเครื่องดันลงสิ
เออมันจะหันดันทั้งเครื่องขึ้นแล้วอยู่นี่
ดันเลยครับขึ้นเลย
เอาครับผมเดี๋ยว เฮ็ดซอยเขาเจ้ากันจะเข้ากันด้วยครับผมเดี๋ยวจะมามึงกันต่อย่ามันเป็นหนังชีวิตครับตอนนี้จมทั้งสองคันแล้ว จีถอยแล้วจีเดินหน้า มันจะจมแล้ว โอ้ย งานใหญ่แล้วครับบัน รถบแรงเว้ย รถยังแรงเหรอวะ <laughs> เออ ติดสัวเมียได้ทางคุณเหรอ ไว้มาข้ามกันจ้อย กันฟรีไหม ใช่กันฟรีไหม กันฟรีบ่มีบ่หัวหน้า โอ้บ่ขึ้นดอกครับ ย่านได้เอาคันใหญ่ดันดูนี่ แต่ว่าย่านคันนี้ล้มอีกนี่ ตายตายตาย
เดินไม่ได้เดี๋ยว
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โยกกันหน่อยโยกหน่อย โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ขึ้นแล้ว ใจเย็นใจเย็น โยกมาหน่อย เออ เหยียบ เอา ใกล้จะขึ้นแล้วครับผม ขึ้นได้ในโล่งเลยล่ะ เพราะว่าถ้าขึ้นได้สิเอาขั้นเผาเดียวมาต่ำยุงทึ่งครับต่ำไม่มีดขึ้นเลยนี่ พี่ครับมันมีทางอยู่ เหยียบกันฟรีได้หัวหน้าเอ้ยกันฟรีกันฟรี โอ้มันค่ำ ค่ำมันค่ำ ค่ำมันค่ำ มันจะขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วดินี่ โอ้ ข้าก็จะรอ เหยียบลง อ่ะเดี๋ยวลองไหม เดี๋ยวลองไหมครับผมขึ้นบ่ขึ้น ไปไป เออ มันจะสี่ได้ไหมยังขัก ปวดอ้อมไปขึ้นนั่งบน โอ้ย
เลยพูด
มึงเนี่ยจะมาฆ่ากับจูรูอยู่เว้ย ขั้นนี้ลงมาถ้าขั้นนี้ลงมาเนี่ยมันก็ฆ่าน้ำกันอีกแล้วครับขั้นนี้ลงมาฆ่าสองล้อเลยได้ป่ะ อันนี้เยอะๆมันฆ่าตลอดหนาอยู่ เพราะว่ามันขึ้นไปได้แล้วเพราะละกาดินขั้นนี้นะครับ นะสีดันบ่
พอดึง
เออต่ำต่ำถอยรถ
ตามถอยอีกป่ะ
ตัดไว้มันยัน
เอาบ่หันหน้ามาไหม เอาครับผมสีลองเอาขั้นนี้ดันแล้วมึงมาเนี่ย ดันให้มันยับขึ้นอีกจักหน่อย ถ้าไม่ขึ้นก็ให้มันขึ้นเลยนะ เออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เออขึ้นแล้วมาเนี่ย ว่าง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  แพ้แล้ววะนะ
ดึงมานี่ดึง ดึงนี่ป่ะเป็นได้แล้ว อ่ะเป็นได้แล้วเป็นแล้ว
ถอยเลยถอยยาวเลย แหงโทรศัพท์ห่อน เป็นน้องสาวหน่วยหนึ่งเลย
เห็นเครื่องอะไรได้บ้างที่แห้งเลยบางอย่าง
<laughs> ไว้ลองมึงกันแหละก็ลองกับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เนาะ ขนาดมันมีเทอร์โบด้วยนี่
เขาก็ได้ชนไม่เอาจ้าเขาข้าว ไม่ได้เดียวเขาหลาบแล้ว
ฮะขึ้นได้แล้วครับผม
เมื่อก่อนความสามารถหรอกนะ
โอ้ยเผามันปั่นเอาหยาไว้แล้วพุ่น อ่ะเรียบร้อยครับผมขึ้นได้แล้ว อู้ดีใจน้ำดีใจน้ำแน่แน่แน่เดี๋ยวลงมาอีกดิ